ไปเปลี่ยน กำไรหลอมๆนะครับไป
กำไรหลอม มาแล้วครับลงละแปดสิบครับผม ติดกระโปรงแปดสิบกระโปรง ลงละแปดสิบกระโปรง อือหือ โอ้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  เอ้าลืมซื้อเลือดมาเออคือเอาซื้อมาอยู่ นึกว่าลืม
เอ๊ะแต่รู้สึกว่าเราจะมีเกรดฟรีด้วยนะเนี่ยเรามีลง
อืม ไม่ฟรี
เรามีเกรดฟรีสิ ก็วิลงมากับเรา
อ่า
เอ้าไปไหนละตามมานี่
ครับกำลังเดินไปครับพี่
ตามมา
ถ้าจะเอาเกตต้องยืนรวมกันนะพี่ผมตามไปเกตไม่ทัน
<laughs>
ผมตีโดนทีละสามตัว
สองตัวก็เยอะแล้ว มาเข้ามา
ถือไม่ช้าเท่าไหร่
ถอยถอยถอย เอาเลยพี่สู้ๆครับสู้ๆ ปาม ปืด ปืดปืด
โอ้เสื้อ เอฟ บี นี่ขายได้เปล่าเนี่ยลง
น่าจะขายได้นะเอฟ บี
สิบ
มีราคาอยู่
สิบ เอ็ม ถึงไหม
เกินเป็นร้อย
อ๋อเหรองั้นเดี๋ยวลงไปขายนะครับ
<laughs> ช่องเต็มสามสิบยังเต็มอยู่เลย
ของผมมัน ของผมช่องเต็มนะ
เฮ้ยผมว่าผมเคยเห็นสวมใส่พี่ลงอยู่ครับ
อ่า
เคยพี่เคยเปิดไว้ บางวัน
ใช่
เมื่อก่อนนั้น <laughs> โหดอยู่
โอ้ยตอนนี้โหดกว่าเดิมเยอะที่ลง
พี่ลงมีแบรนด์มาเซลยังครับ
ยังเลย
<laughs> เดี๋ยวก็มี
ราคายังแรงอยู่
สี่หมื่นละพี่ถึงปะ
น่าจะไม่ถึงตอนนี้
น่าจะสามหมื่นถึงสามหมื่นห้า
อ๋อ ในในฝากไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
มีเหรอโอ้
เดี๋ยวมายืนตรงนี้นะ
ตรงไหนครับ
เออตรงนั้นแหละ
อ้าว
ยืนรอนะนะ มากด quest เฉยๆ เราข้ามบอสไง
พี่ชื่ออาชิอาอิชิตันเหรอครับทำไมพี่ตั้งชื่ออิชิตังอะไรนะครับ
อ๋อตัววิไงตัวเก่าเล่นนะตัวอาชิตะเลย
อ๋อ พี่ชื่ออะไรครับ
เอฟครับ
พี่เอฟกับพี่ ลง
ชื่อเชฟ
เชฟพี่เชฟ
เอฟคนทำอาหารนะ
อ๋อ
ครับ
สมัยก่อนเป็นลูกจ้างตอนนี้เป็นเจ้าของสี่สี่สาขา
โอ้โห
มาเอ่อ เออ เออ ระวัง
<laughs> ระวัง
ว่า ลืมบอกว่าจะให้เข้ามาในรูนี้ด้วยลืมไปว่าถ้าเข้ามาจะตาย
ผมนึกว่าหมดแล้ว <laughs> ตกใจหมด อืม เออปึ๊บปึ๊บ
มาตามมา
โอ้ โห
ถ้าขี่ตัวแบบนั้นมัน บัฟลูกโป่งช่วยไม่ได้
บับลูกโป่ง ต้องขี่มอไซค์ใช่ไหมครับ
ใช่เรา จะใช้ตัวบัฟป้องกันตัวเองไม่ได้บัฟหนึ่ง รับที่อะไรนะ รับการโจมตีอะไรนะ
โอ้โห
สองตัวสองตัวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวหมึกนี่ก็ได้ตายอีกสอง
อ้าว ผมไม่รู้ไปทางไหนแล้วครับ
วิ่งตรงมาออกประตู
ออกประตูวิ่งตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ
ตรง ตรงมาออกประตูเลี้ยวซ้าย อืม ตรงมาออกประตู ตรงมาออกประตู
มา มาได้ไหม
เลี้ยวซ้ายแมป
อ่ะดึงมา
ได้พี่อย่าเพิ่งมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นบอสที่มีเขา อ๋อ นี่ไง เคยเห็นใน stream พี่โจ อืม รูนตกปุ๊บทำไงเนี่ยพี่
รวยสิครับ
ผมวะผมได้ไหม
อืม
ผมไม่ได้ที
เห็นไปเห็นไป
โอ้โหยังก็ขี่มอไซค์เลยพี่ลง บินได้ แล้วถ้าอาชีพใหม่เข้ามาพี่จะลองไหมอ่ะ
ไม่
อ๋อ มันเป็นสายเวทใช่ไหมที่เขาโฆษณากันอะ
ใช่
เท่อะ ถือหัวกะโหลก
อ๋อโดนใบ
หุยผมบับเกตไปแล้วอย่าแย่แตกนะ
ถ้าเลิกเล่นปืนปุ๊บตอนนี้คนก็ไม่ค่อยมีแล้ว ต้องยืนอาชีพนี้ไว้
ไกลไฟ
ปืนนี่นับคนเล่นได้เลยที่มี damage
คนเล่นน้อยมากแต่โหด
ปับ ปับ
ใช่
มาก
ปับ
ถ้าถ้าอาชีพใหม่มาคนลองเยอะแน่นอน แต่คนจริงจังจะมีได้กี่คน
ปับ
แล้วของธรรมดาก็วัดไม่ได้ว่า เล่นของไอ้ตัวนี้ดีหรือไม่ดี
อือหือ
User joined your channel.
อ้าวต้นเพิ่งมา
ชุบเรือหกพอไหมเนี่ยพี่
สองรอบแล้วเนี่ยต้น
อ๋อ ไหนมาต้นมาช้าจัง
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งขึ้นนะ
ครับ
มาเงียบอีก
อาจจะปาร์ตี้มาหรือเปล่า
ไป ร้อยแปดสิบนะสองรอบ
นะ ร้อยไปสิบสองรอบแล้วเนี่ยมาซื้อดันมาอีกสามอัน
อีกก่อน
แป๊บหนึ่งนะลง
ได้ครับ
User joined your channel.
ห้าวิ
ฮัลโหล
ไป
ดีครับดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับโอ้ยไม่ได้ยินเสียงนานเลย
เออไม่ค่อยจะเล่นเลยตะลงเอ้ย
ไปทำไปไหนมาเนี่ยต้อม
ทำงานครับแล้วก็น้ำท่วมเยอะด้วยน้ำท่วมที่บ้านที่สวนเนี่ย
พี่ต้อมคิดถึงสวัสดีครับ
แล้วพี่ต้อมไม่ให้คนอื่นเขาลงวอลให้อ่ะจะได้มือลงมือลิดมีเมเดล
ไม่เนี่ยก็จะมาฝากฝากว่าใครอยากเล่นวอลบ้าง
เออพี่ต้อมปล่อยของผมจางไปแล้ว
ไม่ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไว้ผมเล่นดีกว่าพี่ต้อม
<laughs>
ไม่ผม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 จะขายเว้ย
ขายทำไมอ่ะ
ก็จะขาย ต้องใช้เงินด้วยต้นเลย
อืม
ขายได้ไหน
ขาดวอเทพแล้วเราเราจะขาดวอเทพซะแล้ว
ต้อง
ต้องติดต่อเบสอะให้เบสช่วย
อาไม่บอกบอกมาแล้วแต่ว่าแบบอย่างอย่างเฟสแต่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ดาบวอลอยากให้อยู่ในคิวไง มีก็มีมีจะทำจะทำกับเทพลีลาเทพลีลาคงไม่ทำของแล้วมั้ง
ทำอยู่นะ
อยากได้เท้าอยู่นะ
เออ
จริงเหรอ
เออเบียร์
อยากได้เซตอยู่อยากได้เซตอยู่
เบียร์มันหาของอยู่นะ
อ้าวเหรอ
ครับ
เอ่อ มันอยู่ในกิวเหรอวะเอ้ยมันอยู่มันมันมัน
เออมันชื่อมัน ผมมักจะเจอมันตอนเช้าอะพี่
แล้วตอนนี้นักบินเหรอ
ยังไม่รู้นะตอนนี้นะ ตอนเช้ามักจะคุยกันอยู่อะ เบียร์
ต้นไม่ป่ะต้น